สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพาไปดู เลเวลพี่กันก่อนดีกว่าตอนนี้พี่ก็เลเวล54แล้วนะครับ โอเค นี่ก็มีโต๊ะ smithy แล้วนะครับสามารถที่จะ craft อุปกรณ์ได้แล้วก็มี เตาเผาเหล็กเนาะ สำหรับพื้นก็เปลี่ยนเป็นพื้นหินแล้วนะครับโอเคเลเวล54เนี่ยก็สามารถที่จะ ผลิต นี่ได้เลยนะที่เลเวล38ผลิตอานขี่ของเจ้า pteranodon มาได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ผลิตเลย ทรัพยากรครบนะกดผลิตฟ้าบ ไป รอสักแป๊บหนึ่งนะครับใช้เวลาผลิตไม่นานนะ โอเคสำเร็จแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะไปจับเจ้า pteranodon นะ อุปกรณ์สำคัญในการจับของเขาก็คือนี่ อุปกรณ์สำหรับการนอนเพื่อเข้าสูตรนะครับแล้วก็นี่เลย ไว้ล็อกขาเขาแล้วก็ ลูกดอกยาสลบนะครับธนูยาสลบ ไปเดี๋ยวเราขี่แรปเตอร์ไปกันดีกว่า โอเคพร้อมนะทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปแถวแถวนู่นเลย แถวป่าแดงนะครับน่าจะมีเจ้า pteranodon อยู่เยอะแต่แถวนั้นค่อนข้างอันตรายหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวกระโดดฟ้าบ โอ้ไม่ถึงนะ โอเคลงน้ำนิดหน่อยนะครับ แหมมืดจังอะน้ำขุ่นนะ อึ๊บ ขึ้นบกโอเคเหนื่อยเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง stamina ก็ ดีกว่าตัวเดิมนะครับ ไปต่อ ไปลุยแถวป่าแดงเนี่ย ค่อนข้างอันตรายนะครับตัวสำคัญเลยก็คือเจ้า Terror Bird มันชอบมาลุม โอเค มีเจ้าดิลโลเดี๋ยวจัดการก่อนเลยแล้วกันดิลโลจะได้เนื้อไปด้วย กาด ตัวหน้า โอ้ยไม่ถึงโอ้โหเจอพ่นพิษใส่ไม่เป็นไรกาด ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่ง ฟ้าบตะปบซาเหยียบอุ้ย raptor เฮ้ย โอ้โห โอ้โหมาสองตัวเลยเฮ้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 ย raptor เราจัดการเขาหน่อย โอเคเรียบร้อยโอ้โห raptor มาจากไหนเนี่ย กินเนื้อก่อนเพิ่มเลือดแล้วเจ้า raptor โอเค โอ้โหโดนโจมตีไม่ทันตั้งตัวเลยกำลังฟัดกับเจ้าดิโลอยู่ อ่ะไปต่อ เดี๋ยว ต้องทิ้งของบ้างแหละ นี่โอเคเมื่อกี้กางเกงขาดไปนะครับ ดิโลอีกใช่ไหมมา แถวนี้ตัวดุๆเพียบนะครับ เผลอไม่ได้แถวเนี้ยอ้าวนี่ไงเจ้า pteranodon ขอส่องกันดิโหมันบินหนีอะไรไปเนี่ย ขอส่องหน่อยเลเวลเท่าไหร่สูงๆหน่อย อ๋อ เท่าไหร่เนี่ย เลเวล3เองนะ โอเคไม่เอา เอาต้องการ10ขึ้นนะถ้า20กว่าก็ดี รู้สึกตัวหนักทิ้งของก่อน โอเค ทิ้งไปเลย เนื้อก็ ทิ้งไป นี่ก็ทิ้งไปโอเคไปลุยกันต่อโอเค เดินเร็วมากขึ้นจะได้คล่องตัว โอ้ดิโลอีกแล้ว เฮ้ยมีหัวใจอย่างนี้แสดงว่ามีอีกตัวใช่ไหม มาเลยไปก่อน ขอเจ้า pteranodon เลเวลสูงๆหน่อยจะดวงดีเจอเลเวล30ไหมเนี่ย ข้างหน้า โอ้โหตกใจเลยเกเรมิมัสวิ่งปาดหน้ามา โอ้โหเจ้าตัวนี้เดี๋ยวต้องจัดการก่อน นี่อ๋อแถวนี้มีดาวดิคุลัสด้วยนะเดี๋ยวมาจับด้วยเจ้าตัวนี้ ฟาบฟาบ ไปนอนซะ กินเนื้อเรียบร้อย ไปกันต่อเป้าหมายเราเจ้า pteranodon เดี๋ยวขอส่องกล้องก่อนมีตัวสูงๆไหม อ๋อ เลเวล7เอง แล้วตรงนั้นน่ะ อุ้ย โอ้โหไอตัวนี้แสบ ไปทุกที่เลย ตัวบินนั้น อ้าวไปไหนแล้วนะส่องไม่ค่อยทันนะ โอเคอยู่กลางจอละ ไม่สูงอ่ะเลเวล ขอเลเวล10กว่าๆขึ้นหน่อย จะอยู่แถวไหนขอส่อง โอ้ไม่สูงนะ ถ้าเจอเลเวล20กว่าๆก็จะดีเลย แถวนั้นเห็นไกลๆ ส่องไม่ค่อยทันเนาะ โอ้นี่ก็ต่ำนะ มันจะอยู่ แถวๆเนี้ยค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องส่องดู ขึ้นไปบนหินก่อนเพื่อความปลอดภัย นั่นไงเต็มเลย ริมป่าเลย เลเวล13โอเค ตัวนั้น โอ้น้อยอ่ะ ตัวสี นี่เลเวล19โอเค ไปเดี๋ยวเราก็ไปจับตัวนั้นแหละ เลเวล19เดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำบ่อไปก่อนอันตรายนะครับแถวนี้ตัวโหดๆเพียบเลย มา ข้ามน้ำข้ามมา อยู่แถวไหน ใกล้จะมืดแล้วด้วยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราโอ้โห ไอ้แมลง จัดการก่อนจัดการก่อน มดอีก จัดการ โอเคน่าจะเรียบร้อย น่าจะตัวนั้นป่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็ ตั้งที่พักเราตรงนี้เลย ยังอยู่ในสายตาอยู่ แล้วก็กำแพง แล้วก็หลังคา แล้วก็ที่นอน โอเค มันเหมือนมีโอ้โห เฮ้ยตัวนี้ โอ้เลเวล5เองนะ แล้วตัวในป่านั้น มันลงจอดแล้วหรือยังตัวเลเวล19ที่เราส่องเมื่อกี้สูงๆหน่อย โอเคลงจอดแล้วเดี๋ยวเราไปนอนใช้สูตรนอน มา ขอนอนหน่อย มันมีตัวอะไรมาโอ้มดอีกนะ โอเค เรียบร้อย ยังอยู่ในสายตานะครับตัวเลเวล19ขอนอนโอ้โหยังหิวอีก เดี๋ยวขอกินอาหารเบอร์รี่เนี่ยแหละ เราไม่ได้พกเนื้ออย่างอื่นมาเนาะ โอเค น่าจะนอนได้แล้วนะโอเคนอนได้แล้วเดี๋ยวขอนอนเลย ต้องแข่งกับเวลานะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันบินหนี โอ้โหมืดเลยอ่ะ กินน้ำกินน้ำ กินเบอร์รี่ แล้วก็ ที่ล็อกขา โอเค ไปจุดคบเพลิงไปลุย เจ้าดอนตัวนั้นใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่นะเลเวล7เฮ้ย เอ้าไปไหนล่ะ มาผิดทางวะเนี่ยมันมืดๆนะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะมาผิดทาง เข้าช่องผิด ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เลเวล7เมื่อกี้ เราต้อง ไม่เป็นไรไปเริ่มต้นใหม่ตรงที่พักเรา ตรงนี้แหละ แล้วก็ น่าจะเข้าช่องนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะเห็น โอเคเลเวล19ใช่ ที่ล็อกขา โอ้โหมีคอมปี้มา เฮ้ย โอ้โหขอจัดการคอมปี้ก่อนปึ๊บ โอเคเอามันบินหนี ที่ล็อกขาเปลี่ยนเร็ว โยน โดนโอเค เปลี่ยนลูกธนู ลูกธนูยาสลบ ยิงไป ปั๊บโอเคดอกเดียวสลบเลย ยัดเนื้อยัดเนื้อ ยัดเนื้อโอ้โหมีแต่เนื้อสุก9ชิ้นด้วย โอเคมันเข้าสูตรนะครับ เดี๋ยวเราขอ วางไว้ตรงนี้ก่อนจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหน ไปหาเจ้า raptor ด่วนด่วน raptor ขอเนื้อหน่อยขอด่วนเลย raptor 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 อยู่ไหนนั่นไง โอเค ปาขี่กันเข้าไปเลย ไอ้มด เจอแล้วเจอแล้วเจ้าดอน ลง ขอเนื้อหน่อย raptor โอเคมีเนื้ออยู่ ยัด ฟับโอเค ขี่ raptor เพื่อความปลอดภัยก่อน เฮ้ยมันมีคอมปี้ใหม่แล้วอ่ะนี่ กวนใจจริงๆโอเคครับเรียบร้อยเจ้าดอนมาเป็นของฉันแล้ว เยี่ยม เลเวล26นะ เก็บคบเพลิงก่อน โอ้ยคอมปี้ ขี่นี่แหละแล้วก็จัดการคอมปี้เลย มืดเลยอ่ะ โอเค เรา ใส่ เป่าให้มัน passive นะ แล้วก็ใส่อาน ใส่อานโอเค แล้วก็โอ้โหโอ้โหคราวนี้ Terror Bird เฮ้ยชุดขาด โอ้โหชุดแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุยไหมเนี่ย อึ๊บอึ๊บโอเค ยังไงเฮ้ยเราไปขึ้น raptor ก่อนไม่ไหว โอ้โหมันตามมาแล้ว ขึ้น raptor ก่อน โอ้โห เกือบตุยโอ้ยมาโจมตีไม่ทันตั้งตัว เอ้ย เกือบตุยเลย ไปดีกว่า โหชุดเสื้อขาดเลยอะ ตัวนี้เลเวล7ที่เห็นบ่อยๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บ ที่นอนเนาะ โอ้โหเลือดแดงเลยเรา โอเคมาเก็บที่นอนกันดีกว่า ขอเก็บที่นอนก่อน แล้วก็ รื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้าง หรือ เฮ้ย Terror Bird นี่ว่าเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่เลยนะวิ่งมาแล้ว นี่ Terror Bird Terror Bird ไม่กลัวหรอกอยู่หลัง raptor ไม่กลัวหรอก ไปนอนได้แล้ว นอนซะ โอเคเรียบร้อย แถวนี้ อันตรายเนี่ย อ่ะไปรื้อถอนอาคารต่อ อีก2ชิ้น กำแพง พื้น โอเคเรารีบกลับบ้านเราดีกว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัยอยู่นานไม่ดี ไปกลับบ้านเราแล้วเดี๋ยวค่อยไป รีวิวเจ้าดอนที่เราจับมาเนาะ อ้าวแถวนี้น้ำลึกเหรอเนี่ยเมื่อกี้ยังวิ่งมาได้เลย โอเคไป ได้เวลาเดินทางกลับบ้านเรา จะได้สว่างหน่อย ไปกันเลย โอเคได้เจ้าดอนมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะครับนี่ถึงบ้านแล้ว เจ้าดอนก็บินตามมา เดี๋ยวเราก็เป่าหยุดตรงนี้แหละ อ้าว ลงจอดได้แล้วเจ้าดอนเป่าหยุดโอเคลงจอดแล้วอ้าวจะเดินไปไหนเนี่ย โอ้โหไปเดินหลบแถวเจ้าสามเขา ขี่สามเขาก่อนแล้วกัน โอเค เจ้าดอนจะหลบไปไหนมาให้ขี่ซะดีๆขอขี่หน่อยสีค่อนข้างจะสวยนะ นี่ ถ้ากดลง ก็เป็นการจอดดิเดี๋ยวลองจอดเลยโอเค ไปเดี๋ยวเราไป ขี่เจ้าดอนล่อนดู มันมีท่าสองท่านี้ท่านี้เป็นท่าโจมตีด้วยนะแล้วก็ทำให้บินเร็วขึ้นด้วยนะ เล็บยาวลองบินโชว์บินโชว์ทำอะไรเราไม่ได้หรอกโหแถวนี้ มีดอน3ตัวลองไปส่องดิเลเวลสูงไหม4 6 ไม่สูงเลยนะ3ตัวนี้ โอเค ชัวร์ไหมเนี่ย เลเวลไม่สูงนะ3ตัวนี้ของเราสูงกว่านะครับที่จับมา ต่อไปก็ได้โบยบินในฟากฟ้าแล้วนี่ เป็นพาหนะสำคัญในการเดินทางเลยนะค่อนข้างจะเดินทางเร็วด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย สำหรับเจ้าดอน เจ้าดอนนี้เวลาขี่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะยิงอะไรได้นะยิงธนูอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราต้องจับมันสองมือมันยังตัวเล็กอยู่นะ ถ้าเป็นกิฟฟินเนี่ยยิงได้ โอ้ยพลังหมดเฮ้ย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  ไอชาลีอยู่ใกล้ๆด้วย บินหลบก่อนดีกว่า โอเค จอดตรงนี้แหละ เรียบร้อยขอลงเพื่อดูหน้าตาเขาหน่อยเนาะ ขอลงฟึบ เอ๊ะ เดี๋ยวไปซ่อมชุดเกราะก่อนดีกว่าพวกเสื้อผ้า ต้องไปที่ที่พักเรา นี่เจ้าดอน พาหนะประจำในการเดินทางเลยได้เลยนะเนี่ย โอเคแล้วก็ ทรัพยากรมาเพื่อซ่อมชุดเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเซ็กซี่เกินไป โอเคก็มีเสื้อกับหมวก เอากางเกงมันกางเกงเราใส่อยู่แล้วนะมันมี2อัน ใส่เสื้อก่อน แล้วก็ใส่หมวก โอเคเรียบร้อย แล้วก็ไปขี่เจ้าดอนอีกสักรอบหนึ่งเนาะ เอาไปวางตรงนี้แหละจะได้ทำปกคลิปนะครับนี่ตรงนี้เลย โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจับเจ้าดอนนะก็ทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าไปจับมันใกล้ๆกับป่าแดงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ